เนื้อหาในคลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะสร้างงานในชั้นเรียนบน Google Classroom เรามาลองวาง Layout ตัวอย่างโครงสร้างการจัดเนื้อหาการเรียนรู้ก่อนนะครับว่าในโครงสร้างของ Google Classroom ที่เราจะวางเนื้อหานั้นน่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า สิ่งที่แนะนำนี้นะครับเป็นเพียงคำแนะนำส่วนหนึ่งนะครับส่วนการจัดการในเรื่องของ รูปแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเป็นหลักนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมให้ตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของโครงสร้างการจัด เนื้อหาการเรียนรู้นะครับส่วนแรกที่ผมให้ก็คือเรื่องของ ห้องเกี่ยวกับคำแนะนำรายวิชานะครับในนั้นก็จะมีเรื่องของคลิปวิดีโอแนะนำรายวิชานะครับว่ารายวิชานี้มีความเป็นไปเป็นมายังไงมีความสำคัญยังไงนะครับมีจุดประสงค์วัตถุประสงค์อย่างไรนะครับส่วนที่สองนะครับก็คือเรื่องของโครงสร้างนะโครงสร้างเราจะทำเป็นคลิปก็ได้นะครับหรือทำเป็นเอกสารก็ได้นะครับอย่างผมผมก็จะทำในรูปแบบของมคอสามนะครับก็จะมีไว้เป็นในรูปแบบของเอกสารในเนื้อหาแบบทดสอบก่อนเรียนนั้นนะครับเป็นแบบทดสอบทั้งหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นหน่วยเรียนรู้ที่หนึ่งหน่วยเรียนรู้ที่สองหน่วยเรียนรู้ที่สามนะครับทั้งหมดนี้จะคล้ายกันก็คือพอเข้ามาในหน่วยที่หนึ่งนะครับเราก็จะมีคลิปเกี่ยวกับแนะนำวัตถุประสงค์ประจำหน่วยการเรียนรู้นะครับว่าหน่วยนี้มีวัตถุประสงค์การเรียนรู้อะไรนะครับ ตัวที่สองหลังจากเรียนรู้ตรงนี้เสร็จนะครับก็มาเรื่องของแบบทดสอบก่อนเรียนนี้นะครับก็ทำประจำหน่วยการเรียนรู้นะครับสามข้อห้าข้อแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ เนื้อหานะครับในส่วนของเนื้อหานี้นะครับก็เป็นได้ทั้งตัวเอกสารการเรียนรู้นะเป็นที่เป็นคู่มือนะครับแล้วก็เป็นได้ทั้งคลิปนะครับท่านใดที่ถนัดในการทำคลิปหรือทำคลิปได้ก็สามารถที่จะทำคลิปเข้ามาในตรงนี้นะครับในส่วนของเนื้อหาหรือเป็นเอกสารหรือทำทั้งสองอย่างได้เลยนะครับสุดท้ายก็เป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะครับอันนี้ประจำหน่วยการเรียนซึ่งหน่วยการเรียนนะครับก็จะมีโครงสร้างคล้ายๆกันจนสุดท้ายครับเป็นการสรุปการเรียนรู้นะครับก็จะเป็นเรื่องของแบบสอบถามนะแบบสอบถามตรงนี้ก็จะเป็นความพึงพอใจของผู้เรียนนะครับในการใช้งานสื่อในการใช้งาน Google Classroom ของเรานะครับสุดท้ายก็จะเป็น สอบแบบทดสอบหลังเรียนนะครับในแบบทดสอบหลังเรียนก็จะเป็นการทำแบบทดสอบทั้งหน่วยการเรียนนะครับอันนี้เราสามารถปรับใช้ได้ทั้งแบบที่เป็นออนไลน์และออนไซต์นะครับสามารถทำได้เพราะในเนื้อหาของ Google Classroom นะครับเครื่องมือที่ใช้สามารถทำได้หลากหลายนะครับในแต่ละหน่วยก็ออกมาเป็นสอบกลางภาคด้วยก็ได้นะครับทำให้รูปแบบการเรียนรู้นั้นง่ายขึ้นนะครับถ้าวางโครงสร้างนี้เรียบร้อยนะเราก็เอาโครงสร้างนี้ครับไปทำงานนะในการออกแบบงานในชั้นเรียนบน Google Classroom ได้เลยครับ